สวัสดีครับผม สวัสดีครับ อยู่กับเบียร์น้อยครับผม มาครับ มาแล้วครับ พี่ใหญ่เฮา แคท 320B ย้ายมาเข้าบ่อครับ หลังจากย้ายเข้าบ้าน ตักหินลูกรังครับ ย้ายกลับมาเข้าบ่อคือเก่าครับ มาแล้วครับ กับเทรลเลอร์ ล็อกกี้ 300 320 ครับ เทอร์โบครับ สองเพลาครับผม โอ้ กล้องถ่ายระยะไกลนี่บ่ได้เลยครับ เดี๋ยวถ่ายให้ชมครับผม เดี๋ยวผมลงไปถ่ายข้างล่างครับผม มาแล้วครับผม ลงหม่องใดเนาะครับ ฟังเสียงเทอร์โบนะครับผม โอ้ เสียงหวานเจี๊ยบครับคันนี้ ครับ เสียงเทอร์โบ ไงกรุ๊บ เสียงเนาะอาจารย์อาร์ต โอ้ สงสัยผมต้องขยับรถแล้วครับ มาครับ อาจารย์อาร์ตเข้าห้องคอนโทรลแล้วครับ
ลงแบบปิดประตูวะ
<laughs> แล้วแต่คนขับถนัดเลยครับ <laughs> ปิดประตูก็ได้ครับ ปลอดภัยไว้ก่อน <laughs> นะครับ อาจารย์นะครับ <laughs> แท็กน้อยเด้ครับ บ่แม่นแท็กน้อย ไอ้ถาดเทรลเลอร์นะครับผม มัน ครับ ครับ ถาดเทรลเลอร์ครับ มัน ครับ ครับ ขยับแล้วครับ ถาดเทรลเลอร์มันน้อยครับ แท็ก มันก็บ่น้อยนะครับ ผมว่า แต่ว่าแมคโครมันใหญ่ แท็กมันยืดออกหลายครับ ครึ่งต่อครึ่งเลยครับนี่ ครับ สังเกตเบิ่งครับผม โอ้ คิวขนาดว่าลูกพี่ข่อย สูบยาลงเทรลเลอร์พร้อมหมดแล้ว มาตรฐาน ยกล้อแล้วครับ นิ่มๆ ครับ นิ่มๆ พ้นแล้ว ถือว่าลงไม่ถูกวิธีนะครับ <laughs> ไม่ถูกวิธียังไง เปิดประตูลงนะครับ ถือว่าเสี่ยง โอ้โห ลั่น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  แต่ว่าแกไม่เป็นไรครับ เพราะว่าแกเซียนแล้ว แกเปิดได้ โอเคครับ มือใหม่นี่ต้องปิดนะครับ ปิดปลอดภัยไว้ก่อนครับ โอ้ย โอเคครับ ไปเจอกันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม